ปรบมือดังๆนะครับ
เด็กๆเต้นได้นะเต้นได้นะเต้นตามด้วย
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
น้องๆเต้นเป็นเต้นด้วยนะครับ
จริตมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ปลอมทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เมินจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวคงมีมือดีฉกไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนเลยดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อ้าวทำไม รับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจ รักษาขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้แค่ แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์ดีจะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับหญิงลีของเราเดี๋ยวต่อไปก็จะเชิญใบเตยกันเลยทีเดียวนะใครที่อยากจะสนุกนะเต้นเราก็แดนเซอร์กันได้เลยค่ะในตอนนี้เอาเลยค่ะก็เต้นกันได้เลยนะสำหรับน้องๆด้านล่างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาพบกับใบเตยอาสยามกันต่อเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ คนไม่น่า ตามไป ใจมันเพลียวเพลียวอกมันเลยอ่ะ อยู่เมืองร้อนมันร้อนเสียยาวแล้วมันไม่ไหวเหงื่อมันไหลสั้นๆมันจะเพราะกว่า ใครจะเมาจะมอยปล่อยปล่อยเข้าไปเถอะนะปากก็ว่าแต่จ้องกันตาโตโตเอไออาก็โปเอไออาก็โป ของดีไม่โชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอไออาก็โปเอไออาก็โป ไม่เพียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา คนมันมั่นใจใจอะไรก็รักชัดเลยไม่ต้องมา ใจมันเฟียวเฟียว ยังไงก็เฟี้ยวเฟี้ยวได้ไม่อายใคร อยู่เมืองร้อนมันร้อนใจยาวแล้วมันไม่ไหวเหงื่อมันไหลสั้นมันจะฟองกว่า ใครจะเมาจะมอยปล่อยปล่อยเขาไปเถอะนะปากก็ว่าแต่จ้องกันตาโตโตเอไออาก็โป๊เอไออาก็โป๊ ของดีไม่โชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอไออาก็โป๊เอไออาก็โป๊ ไม่เพียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา ใจใจคืบเดียวใจมันเพียวใจคืบเดียวใจใจคืบเดียวมันเพียวขามันเรียวใจใจคืบเดียวเนี่ยก็เพียวนั่นก็เพียวใจใจคืบเดียวใจมันเพียวเพียวเพียวให้ใครเขาก็รู้ว่าหนูอะเปิดเผยหนูเส้นของหนูอย่างเงี้ยหนูเนี่ยเซ็กซี่เฉยๆหนูถือว่าแบ่งกันชมมุมก้มมุมเสยนี่จะเสมออย่าเรียกหนูใบเตย เอไออาโกโปเอไออาโกโป ของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอไออาโกโปเอไออาโกโป ไม่เที่ยวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด เป็นยังไงคุณเจลายอัปเดตเรากันดู
เฮ้ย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  เจ้า น้องเอ๋ยน้องทัศนาเมื่อก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหมอ แต่ก่อนน้องเรียนอยู่หัวข้อน้องมาขายหมออยู่ทำไมกันคนเขาเห็นอยู่เต็มตาวันน้องทำทันนะใส่มาเดินขายหมอหมอแม่เอ้ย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 หมอแม่เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนี้น้องมาขายหมอ บ้านลูกสาวทำมาสิบสองใครเสือหมอน้องเสือลูกแคมน้องเสือละแคมเลยเสือละแคมใจเสือใหญ่แดงเลยสำหรับเด็กๆอย่ามาเกี่ยวข้องเพราะหมอข้องหนองให้แต่คนใหญ่ๆทำไมพ่อใจหยอกให้ฟรีฟรี ไปน้องต่อการหมอน้อง จ้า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  มือเบสกับดองมือ ดี เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ น้องเอ๋ยน้องท่านธนาเมื่อก่อนขายป้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายโม
ไปดับไปดับด้วยคิดรู้จักหรือไม่อะไร
แต่ก่อนน้องเรียนอยู่หัวคอน้องมาขายโมเฮ้ยทำไมกันคนตัวเองอยู่เต้น
lama punya yang ke bawah
เป้าน้องท่านธนาใส่มาเดินขายโมหมอแม่เอ้ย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 หมอแม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนี้น้องมาขายโมลูกไหล50 บาทลูกชาวทำมา12ซื้อหมอของน้องเสือลูกแทบลูกเสือแหลกแทบแหลกเสือแหลกแทบใหญ่เสือใหญ่แทบแหลกสำหรับเด็กเด็กอย่ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าห้องน้องให้แต่คนใหญ่ๆถ้าไม่พอใจยอกให้ปีฟรี
แบมะเดมาโนแบมะ
ใครน้องต้องการพ่อน้อง
แบมะรปภอยู่ไหน โอ้นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าแบมะไม่อยู่ให้พ่อแบมะขึ้นแทน
มือเบสรับรองหม้อน้องใหญ่ดี
ตบมือดังโอ้ยัง โอ้โห ยังไม่จบสิ้น ตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับโอ้โห มาต่ออีกแล้ว โอ้โหเพื่อน้องๆวันนี้เต็มที่นะครับ
โอ้โห
กิจกรรมแบบนี้ไม่เหมาะกับคนสูงอายุนะครับ
ก็การแสดงก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงที่เป็นเพลงประกอบลีลานะเราก็ได้รับฟังไปแล้วนะเกี่ยวกับหญิงลีนะก็เชิญมาจากค่าย
คุณครูสุจินคุณครูจัญญาพรอย่าไปรีบนะครับ
RS กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ใบเตยอาสยามกันด้วยใครที่ชื่นชอบใบเตยกับหญิงลีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ดังๆอีกสักครั้งนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ขอขอบคุณมากๆนะและนี่ก็เป็นการแสดงชุดพิเศษของพี่ๆนะที่นำมานะแสดงให้น้องๆนะได้เป็นช่วงท้ายของกันแล้ววันนี้นะก็อาจจะบอกว่านะเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับน้องๆนะในเทศกาลปีใหม่แล้วก็วันเด็กแห่งชาติกันด้วยนะคะท่านผู้บังคับบัญชานะและท่านผู้มีเกียรติได้รับชมผ่านไปแล้วนั้นนะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชุดการแสดงหน่วยร.151 พัน.3 ค่ะเนื่องจากมีเวลาจำกัดนะและกิจกรรมในรายการอีกมากมายจึงได้นำเสนอเพียงเท่านี้นะขอฝากความประทับใจไว้กับทุกๆท่านตลอดไปและขอจบการแสดงด้วยคำว่ากำลังใจเหมือนยารักษาจิตทุกชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสันต์จงมามอบกำลังใจให้แก่กันทุกคืนวันหน่วยพัฒนาก้าวหน้าเอ่ยพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ครับตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับสำหรับน้องๆทหารหญิงเรานะครับที่ให้ กับความสุขกับน้องๆในวันนี้นะครับ